ก่อนจะเริ่มพิธี ข้าพเจ้าใคร่ขออภัยอาจารย์ทุกคน และขออภัยบัณฑิตทุกคนที่ข้าพเจ้ามาช้า ที่มาช้าเพราะว่าข้าพเจ้าประสบอุบัติเหตุหกล้มฟาดพื้นทางด้านซ้าย ขณะนี้นี่เจ็บซี่โครงมาก แต่ว่าจะทำงานนี้ให้สิ้นสุดอย่างดีที่สุด และหลังจากนั้นก็คงจะต้องไปทำเอ็กซเรย์ คิดว่าไม่ถึงหัก แต่อาจจะร้าว เพราะมันเจ็บเหลือเกิน แม้แต่หายใจก็ยังไม่อยากหายใจเลย ก็ถ้ามีอะไรจังหวะบกพร่องบ้างก็ข้าพเจ้าขออภัยไว้ก่อน